Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเตยภาสินีประมูลวงจาก Artteller และนี่คือศิลปะการต่อสู้ พอดแคสต์ที่จะมาเล่าให้ฟังถึงการต่อสู้ด้วยศิลปะของเหล่าศิลปินและนักสร้างสรรค์จากหลายยุคหลายสมัย สวัสดีค่ะ เตยภาสินีนะคะ
สวัสดีค่ะปูเป้จุฑารัตน์ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน้อง Moomin
เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นชอบ Moomin มากเลย Moomin น่ารัก
อยากรู้ทำไมชอบ Moomin อะนอกจากความน่ารักของมันมีอย่างอื่นอีกไหม
เอ่มไม่มี <laughs> เพราะว่าไม่ไม่ได้รู้จัก
<laughs>
Moomin ลึกซึ้งขนาดนั้นแต่รู้ว่ามันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริง แล้วคือช่วงสองสามปีที่ผ่านมา Moomin คือแบบอยู่ดีๆก็ดังมากขึ้นมาเลยอะ
เออใช่มี Moomin คาเฟ่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วตุ๊กตา Moomin คืออยู่ทุกที่จริงๆเพื่อนๆนี่คือแบบห้อย Moomin กันมากมายจ้า
เพราะว่ามันน่ารักกับมันแบบตัวขาวๆกลมๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไอ้ขาวๆกลมๆที่เราเห็นจริงๆมันมีหลายตัวนะ
อ่าใช่ใช่มันเหมือนเป็นครอบครัว Moomin ใช่ไหม
ใช่ อย่างถ้าเป็นแบบขาวๆกลมๆธรรมดาชื่อว่า Moomin Troll ก็คือน้อง Moomin น่ะแหละแล้วแม่ Moomin น่ะจะชื่อ Moomin มาม่า
อ่าฮะ
พ่อ Moomin จะชื่อ Moomin พาพาแฟน Moomin ชื่อสน็อกไมเดนแล้วก็จะมีเพื่อน Moomin ด้วยอย่างเช่นลิตเติ้ลไมล์ต่างๆหรือว่าตัวตัวอื่นๆที่เป็นคนหรือว่าเป็นสัตว์อื่นๆเช่นกัน
เดี๋ยวนะตกลง Moomin นี่คือตัวอะไรนะ
เป็นตัว troll
จริงๆตัวโทรมันเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ
ใช่เป็น monster จินตนาการอะไรอย่างนี้แต่ว่า Moomin จะเป็น troll เวอร์ชันน่ารักและ troll ทุกตัวเนี่ยก็จะอยู่รวมกันในที่ที่หนึ่งชื่อว่า Moomin วัลเล่
โทรลนี่เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ฟาดฟาดอันนั้นใช่ไหมจริงๆแล้ว
ใช่คิดคิดว่าใช่คิดว่าใช่
หรือว่าในจินตนาการของคนอื่นๆอาจจะเป็นประมาณนั้นคือเป็นตัวใหญ่ๆน่ากลัวน่ากลัวแต่ว่า Moomin โทรลนี่คือการเป็น Moomin ขาวๆกลมๆน่ารักเฉยเลย
นั่นน่ะสิจริงและจริงๆแล้วอ่ะต้นกำเนิดของ Moomin หน้าตาน่ารักกลมๆขาวๆอย่างเงี้ยจริงๆคนที่วาดคนนี้ต้องเล่าก่อนเขาชื่อว่าโทวีเจนสันคือชื่อเขาเป็นภาษาสแกนดิเนเวียนนะเนาะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนฟินแลนด์ชื่อของเขาจะเป็นชื่อประมาณนี้ซึ่งเราจะออกเสียงไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะขออนุญาตเรียกว่าโทวีเขาอะวาดขึ้นมาตอนแรกอะคือเขาวาดตัว troll ตัวเนี้ยน้อง Moomin ขึ้นมาเนี่ยเพื่อล้อน้องชายนะ
อืมยังไง
คือน้องชายอ่ะมีนักเขียนที่ชอบคือเอมานูเอลเคนแล้วปรากฏว่าเนี่ยเป็นพี่สาวไงก็เลยไปแบบวาดที่ประตูห้องน้ำแล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยน่าเกลียดน่าเกลียดตัวเนี้ยคือเอมานูเอลเคนแล้วปรากฏว่าไอตัวน่าเกลียดที่เขาเคยวาดเล่นกับน้องนี่แหละต่อมาถูกพัฒนากลายเป็น Moomin
อืม
วันนี้แหละเราเลยจะมาเล่าให้ฟังว่าแล้ว Moomin เกี่ยวข้องกับชีวิตเขามากมายแค่ไหน Moomin เกี่ยวข้องและ reflect ครอบครัวของเขามากมายแค่ไหน เหมือนกับที่หลานสาวเขาเคยพูดเอาไว้ว่าสำหรับครอบครัวของเขาแล้วอะเขาแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าอะไรจริงอะไรแต่ง และมันไม่สำคัญอีกแล้ว <laughs> ว่าอะไรจริงหรืออะไรแต่ง เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า Moomin อะ เขาช่วยชีวิตโทวี่อย่างไรในช่วงเวลาที่เขายากลำบาก และสร้างชื่อเสียงสร้างชีวิตให้เธออย่างไรบ้าง และสุดท้ายคือทำลายชีวิตของเธอลงอย่างไรบ้าง
Moomin นี่มีเรื่องราวเยอะเหมือนกันเนอะไม่เคยรู้มาก่อนเลยเห็นแค่น่ารักน่ารักอย่างเดียว
ใช่ แต่ Moomin น่ารักจริง Moomin น่ารักและและเรื่องราวของ Moomin จริงๆก็ใส่ซื่อน่ารักมากๆ คือเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ Moomin เป็นการ์ตูนใหม่หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ หนังสือ Moomin เล่มแรกอะออกมาตอนปีหนึ่งเก้าสี่ห้า
โอ้โหเก่ามาก
คือโทวี่เนี่ยเขาเกิดตอนปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ที่เฮลซิงกิฟินแลนด์ คือครอบครัวของเขาเป็นครอบครัว artist เลยอะเธอ พ่อเป็น sculptor ทำงานปั้นทำงานหล่อต่างๆ แม่เป็น illustrator วาดรูป เพราะฉะนั้นครอบครัวเขาจะแบบอยู่กันอย่าง artist เขาก็แบบสตูดิโอของแม่ก็อยู่ที่บ้านเลย ก็นั่งทำงานกับแม่ดูแม่วาดรูปอะไรอย่างเงี้ย มีน้องชายสองคนก็ happy พอหน้าร้อนปุ๊บเขาก็จะไปตากอากาศกันที่เกาะ ซึ่งเป็นเกาะที่แบบอยู่ห่างไกลเมืองออกไปอ่ะ
อืม
และเกาะนี้แหละที่ต่อมาเราจะเห็นว่า เฮ้ย Moomin วัลเล่อะมีความสันโดษและมีความสงบเหมือนเกาะแห่งนี้เลย
อืมอืมเขาก็วาดมาจากชีวิตเขาเนอะ
ใช่ แล้วเขาชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณโทวี่เนี่ยก็วาดมาเรื่อยๆวาดมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โดยที่เขาอะเรียนต้องการจะเป็น artist เป็น fine art artist คือไปเรียนที่ปารีสเลยนะ
อ๋อเรียนวาดรูปโดยเฉพาะเลยเหรอ
ใช่ เรียนเป็น oil painting อะไรอย่างงี้เลยอะวาดรูปโดยเฉพาะเลย
อืม
แล้วปรากฏพอตอนนั้นก็ไปเรียนที่ปารีส แล้วก็เรียนที่สต็อกโฮล์มด้วย แล้วก็ปารีสด้วย แล้วปรากฏว่าตอนเรียนจบคือปีหนึ่งเก้าสามเก้าพอดี จำได้ปะเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
สงครามโลกครั้งที่สอง
สงครามโลกพอดีคือยังพอดีประจวบเหมาะว่ากลับมาบ้านทัน สุดท้ายก็เลยได้กลับมาอยู่ที่บ้านในช่วงสงครามโลก
อืม
และสิ่งที่พีคไปกว่านั้นคือ เขามีน้องชายสองคนใช่ปะเธอ น้องชายคนกลางอ่ะต้องไปรบด้วย
อืม
และในตอนนั้นที่เฮลซิงกิที่บ้านของเขาที่อยู่อ่ะ คือมีระเบิดลงบ่อยเหมือนกันอ่ะ
อืมก็คือเครียดเลยตอนนั้นสถานการณ์ตึงเครียดมาก
จริง ทั้งน้องชายก็ไม่อยู่ ทั้งสถานการณ์ที่บ้านก็แบบอันตรายมากๆอะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือเขาวาดภาพอะเนาะทำ oil painting ต่างๆอะไรอย่างงี้เนาะ และได้จัดแสดงในช่วงนั้นด้วย แล้วปรากฏว่ากระแสตอบรับไม่ดี
แต่เขาวาดแบบไหนอะรู้ไหม
รู้คือเขาจะวาดเหมือน realism ทั่วไป
อืม
เดี๋ยวจะเอารูปไปแปะเอาไว้ให้ดูว่าเขาวาดภาพไหนที่บอกว่าแบบ เออ เป็นภาพที่เขาวาดแล้วเอาไปจัดแสดงแล้วปรากฏว่าเออกระแสตอบรับไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ และสิ่งที่โทวี่ทำคือ วาดการ์ตูน
จาก oil painting ก็เป็นการ์ตูนเลย
ใช่ คือมันเป็นสิ่งที่เธอทำแล้ว happy แต่เด็กๆ เลยกลับมาทำอ่ะ แต่คือโทวี่ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นอาชีพนะ คือแค่เหมือนกับวาดเพื่อระบายความรู้สึกออกมาข้างในอะ
อืม
เราเลยจะเห็นว่าโลกของ Moomin มันสงบมาก ทุกคน happy มีธรรมชาติสวยงาม มีความสันโดษอะไรอย่างเงี้ย และโทวี่เองก็พูดว่านี่แหละคือที่ที่เขาจะหลบหนีตัวเองออกมาจากโลกแห่งความจริงอะที่มันแบบปัญหาเยอะแยะ เข้ามาสู่ในโลกที่ทุกอย่างสงบสวยงามอย่างเช่น Moomin Valley
เหมือนเขาวาดสิ่งตรงข้ามกับสถานการณ์ที่เขาเจออยู่ในปัจจุบันนะเนอะ
ใช่ โทวี่เคยเขียนจดหมายหาเพื่อน แล้วพูดสิ่งนี้แหละว่าทุกครั้งที่ระเบิดลงแถวบ้านแล้วมันได้ยินเสียง bombing อะแล้วเธอจะเครียดมาก และนั่นแหละเธอจะหลบตัวเข้าไปอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงเนี้ยโทวี่ก็เลยวาด Moomin หรือวาดโลกเนี่ย Moomin Valley ขึ้นมาเยอะมากๆ โดยที่ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอาชีพนะ ไม่ได้คิดว่าเนี่ยจะทำเป็นตัวการ์ตูนจะมาขายตุ๊กตา อย่างที่ทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย คือคิดแค่ว่าเอออยากวาดขึ้นมา แต่ปรากฏว่าพอสุดท้ายคือเอาให้เพื่อนคนอื่นดูเหมือนกัน แล้วเขาบอกว่า เฮ้ยจริงๆเนี่ยเป็นงานที่ดีมากเลยนะ
อืม เป็นงานที่ดีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำตั้งแต่แรกหมายถึงว่าไม่ได้ตั้งใจจะขาย
ใช่
อ่า
หรือมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ คือไม่ตั้งใจจะขายอ่ะ มันเลยดีอ่ะ
อ่าใช่เพราะมันจริงใจอืมใช่
ใช่ใช่ใช่ สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นหนังสือ Moomin เล่มแรกขึ้นมา คือ The Moomin and the Great Flood และเล่มสองที่ออกมาปีต่อมา คือปีสี่หกอะเนาะ คือ Comet in Moomin Land
อืม
ซึ่งสองเล่มนี้แหละที่พูดเรื่องภัยพิบัติอะ
เออแต่จริงๆมันก็มีความแบบเชื่อมโยงกับหายนะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่อย่างอันแรก
<laughs> เนี่ย มีน้ำท่วมและดาวตก
ใช่ใช่น้ำท่วมและดาวตกเลยอะคือ เออ มันคือเรื่องของครอบครัวหนึ่งที่แบบ โอเครักกัน happy อยู่ในพื้นที่สันโดษสงบสุข แต่เกิดภัยพิบัติขึ้นมาแล้วจะดีลกับภัยพิบัตินี้ยังไงอะหรือความที่แบบครอบครัวต้องออกจากบ้านตัวเอง ต่างๆ
อืม
เหมือนในช่วงสงครามอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมัน reflect คือออกมาในหนังสือสองเล่มนี้หมดเลย ซึ่งเป็นหนังสือเด็กนะ และสิ่งที่น่ารักคือ อันนี้ spoil เนาะ แต่ทั้งสองเล่มคือ happy ending
อืมมันก็คงเป็นสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นในชีวิตจริงด้วยแหละเราว่านะ
ใช่ใช่เราเลยรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นกำลังใจให้เด็กในช่วงนั้นที่ต้องเจอเรื่องราวลำบากแบบนี้เหมือนกันน่ะ
อืมอาจจะเป็นกำลังใจให้ตัวเขาเองด้วยก็ได้นะ
จริง แต่สุดท้ายชีวิตเขาเองก็ happy ending เหมือนกันนะ คือน้องชายก็ได้กลับบ้าน
อ่าก็
อืม
ตามที่อยากให้เป็น
ใช่ คืออย่างนี้เราจะเห็นเลยว่า Moomin สองเล่มแรกมัน reflect ช่วงเวลาในช่วงสงครามของโทวี่อ่ะ ที่เขาเครียดเขากังวล เขาเจอกับภัยพิบัติต่างๆ ที่เขารู้สึกว่าเขายังรับมือไม่ได้ มันใหญ่เกินกว่าตัวเขาเองอ่ะ
เดี๋ยวนะตอนนั้นเขาอายุประมาณเท่าไหร่นะ
ยี่สิบปลายเกือบสามสิบ ยี่สิบปลาย แต่ถ้าเกิดเราดูจริงๆเราจะเห็นว่า Moomin ไม่ได้ reflect แค่ในช่วงเวลานั้นเท่านั้นอะ แต่ reflect ช่วงเวลาแห่งความรักของเธอด้วยเช่นกัน คือต้องเล่าก่อนว่าโทวี่เขาเคยมีแฟนทั้งเป็นผู้ชายและผู้หญิง แต่สุดท้ายแล้วในชีวิตเขาส่วนใหญ่อะและแบบคนที่อยู่กับเขาจนเขาตายอะเป็นผู้หญิง ซึ่งตอน Moomin ออกแรกๆประมาณปีสี่ห้าหรือสี่หกอะเธอได้รู้จักกับคนคนหนึ่ง ซึ่งเขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้รู้สึกกับผู้หญิงคนนี้มากๆ คือคุณวิวิค่าแบลดเลอร์ คนนี้เป็นผู้จัดการโรงละคร แล้วเขาก็แบบ ปิ๊งกัน spark กันอะไรอย่างเงี้ย และในช่วงนั้นคือ peak มากเพราะว่าโทวี่เองก็มีแฟนอยู่แล้ว
อ้าว
และวิวิค่าเองก็แต่งงานแล้ว
อ้าว
และที่ peak กว่าคือ เนี่ยเรื่องราวก้อนตรงเนี้ยช่วงเวลาตรงเนี้ยทำเป็นหนังด้วย ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะเข้าเมื่อไหร่ชื่อโทวี่
อ๋อ
เออเป็นเป็นเรื่องช่วงนี้แหละของชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะแสดงว่าเขาแอบคบกันเหรอ
เออ ก็แอบคบกันสั้นๆ แต่ว่ามีคนไปตีความว่าหนังสือเล่มต่อมาของเขาที่เขาเขียนน่ะ มันจะมีตัวละครสองตัว ชื่อทิกุมี่กับบ๊อบ สองตัวนี้เป็นแบบ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้น่ารัก หน้าตาน่ารัก เป็นเด็กผู้หญิง เป็นตัวสัตว์ประหลาดแหละผู้หญิงใส่กระโปรง และชอบจับมือกัน ชอบอยู่ด้วยกัน happy อะไรอย่างเงี้ย และมีกระเป๋า ซึ่งในกระเป๋าอ่ะ มีทับทิมที่ขโมยมา แต่คนมองว่าเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าโทวี่สอดแทรกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะพูดว่า สองคนนี้ไอตัวทิกุมี่ and บ๊อบอะเขาเป็นแฟนกัน คือเป็นผู้หญิงเหมือนกันเป็นแฟนกันก็ได้ถูกไหม และ ในกระเป๋าใบนั้นน่ะที่เป็นทับทิมอะคือความรักของทั้งสองคน ซึ่งการที่เขาขโมยมาผิดกฎหมายถูกปะ และในสมัยนั้นเช่นเดียวกัน คือการเป็น แอล จี บี ที คิว ในฟินแลนด์ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เธอคบกับผู้หญิงคนนี้ก็ต้องแบบแอบ เพราะเป็นแบบมีแฟนอยู่แล้วด้วยหนึ่งใช่ไหม และสองก็คือผิดกฎหมายด้วย
อืม
แต่ต่อมาหลังจากนั้นแล้วว่าเธอได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน ชื่อว่าทูที่ ชื่อน่ารักเชียวเนาะ และคนนี้แหละที่เป็นแฟนกันจนสุดท้ายแบบเสียชีวิตเลยอะ
อ๋อก็คืออยู่ด้วยกันกับคนนี้
คืออยู่ด้วยกัน สี่สิบห้าปีอะเธอ
โอ้โหนานมาก
นานมากแล้วคือตัวติดกันมากอยู่ด้วยกันทุกที่จริงๆอะแบบเคยไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวด้วยกัน ทำงานก็ทำงานด้วยกัน จะแบบย้ายไปอยู่ที่ฤดูร้อนไปบ้านพักที่อื่นก็ไปอยู่ด้วยกัน และสิ่งที่น่ารักมากคือ อืมโทวี่เคยวาดตัวตุ๊กตุ่นให้กับทูที่ซึ่งเป็นตัวละครในเรื่อง Moomin ด้วยเหมือนกัน ชื่อทูทิกกี้
<laughs> โอ้โห
และหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยจ้าแบบถ้าเกิดเราเอารูปแบบทูที่กับทูทิกกี้มาแบบเทียบกันอะคือโอ้รู้เลยว่าคือใครอะ
<laughs> เออก็ว่า inspire มาจากตัวจริงนะ
ใช่และสิ่งที่น่ารักมากคือ ทูทิกกี้อ่ะ เป็นตัวละครที่มาในเล่มที่ชื่อว่า Moominland Midwinter และเป็นตัวละครที่ช่วยให้ Moomin และ family อ่ะผ่านฤดูหนาวไปได้
อืมก็อาจจะเป็นเหมือนคนที่มาช่วยทำให้ชีวิตฉันสดใส
ใช่ ถ้าเกิดไม่สดใสก็ไม่อยู่ด้วยกันสี่สิบห้าปีจนตายไหม <laughs> เนาะแต่สิ่งที่เป็นจุดพลิกผันของชีวิตโทวี่และ Moomin อะคือช่วงที่ Moomin ดังระดับโลกนี่แหละ คือดังขนาดไหนเธอเชื่อไหมว่าดังขนาดว่าวอลต์ดิสนีย์เคยมาขอซื้ออะว่าแบบมาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปเลยได้ไหมทั้งชื่อ Moomin และตัวละคร Moomin ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเธอไม่ยอมขาย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าใจเด็ดเหมือนกันเนาะไม่ขายแต่นั่นแหละด้วยความที่ต้องแบบเดินสายทั่วโลกด้วยความที่ทุกๆวันต้องตอบจดหมายเด็กอะที่ส่งเข้ามาแบบชอบ Moomin แบบชอบ Moomin มากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
คงได้จดหมายเยอะมาก
จริงแล้วคือพยายามตอบกลับทุกฉบับด้วยนะที่สำคัญ แล้วถึงจุดหนึ่งโทวี่ก็รู้สึกว่าเออมันมันไม่ไหวแล้วอะมันพอแล้วอะ
ๆอืมมันเยอะเกินไปแล้วมันดังเกินไปแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
มันอาจจะกระทบชีวิตส่วนตัว มากๆก็ได้จนเธอรู้สึกว่า เธอไม่ต้องการชีวิตแบบนี้อะ
อืม
เธอไม่ได้ต้องการชีวิตที่ตัวเองเป็น public figure จนแบบทุกๆคนรู้สึกว่าเนี่ยคนนี้เราจะรอหรือว่าเราจะคาดหวังให้เขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อะ
เนี่ยนะคือมันดังทั้ง Moomin และดังทั้งตัวเขาด้วยใช่ปะตัวเขาก็ดังไปพร้อมกับ Moomin หรือว่าแค่ Moomin อย่างเดียวที่ดัง
ใช่ ตัวเขาก็ดังในความ Moomin คือช่วงนั้นเขาถึงกับต้องเดินสายแบบไปหลายๆที่เลยเพื่อเป็นเขาถือว่าเขาเป็นทูตสันถวไมตรีของ Moomin วัลเล่
อ่าก็เหมือนเป็นอืมอืม
ก็เหมือนกับโปรโมทไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมและเราว่านั่นแหละที่ทำให้เขาไม่ไหว คือมันดังเกินไป จนเรารู้สึกว่า Moomin มันเริ่มต้นด้วยความง่ายมากๆอะเธอมันเริ่มต้นด้วยความแบบ
ฉันแค่อยากหนีจากโลกความจริง
ใช่แล้วมันความจุดเริ่มต้นของ Moomin ที่ ดีต่อใจโทวี่คือความง่ายของมันอะ คือความว่าที่แห่งเนี้ยคือที่สงบเงียบ คือที่ที่แบบสันโดษ และง่ายอะแต่ตอนนี้มันไม่ง่ายอีกแล้วอะ
อืมเข้าใจ
เราว่าสิ่งนี้แหละที่ที่เอฟเฟกต์ชีวิตและความรู้สึกของโทวี่ต่อ Moomin วัลเล่มากๆจนสุดท้ายที่เล่มสุดท้ายของ Moomin อะคือเป็นตัวละครหนึ่งมาที่ Moomin วัลเล่แล้วพบว่าทุกคนไม่อยู่แล้ว
อ้าวเศร้าเลย
อืมและนั่นคือเล่มสุดท้ายที่ โทวี่วาด Moomin แต่ Moomin มีต่อไหม Moomin มีต่อแต่คนที่วาดจะไม่ใช่โทวี่เจนเซนอีกแล้ว
อืม
และหลังจากนั้นที่ Moomin เป็นการ์ตูน Moomin เป็น
แอนิเมชัน
ตุ๊กตุ่นหรืออะไรต่อแอนิเมชันอะไรต่อพวกนั้นน่ะอันนั้นคือเป็นอันที่ทำมาเพิ่มเติมแต่ original ที่โทวี่เจนเซนเป็นคนวาดเองอะจบแล้วอืม และสิ่งที่เธอทำคือเธอเริ่มเขียนหนังสือนิยาย
ตกลง Moomin จบเศร้าเหรอ
Moomin จบไม่เศร้าหรอกแต่ว่าจบแบบ bittersweet อะพูดงี้ดีกว่า
หน่วงหน่วง
เออจะแบบหน่วงๆใช่ใช่ใช่จะเป็นยังไงลองไปอ่านเอง
เอ๊ะนี่เรา spoil ป่ะเนี่ยตายละ
ถ้าเรารู้สึกว่า Moomin ถ้าอ่านลองอ่านทุกเล่มอะเราจะเห็นเลยว่าเห็นชีวิตของโทวี่ในนั้นหมดเลย หรือแม้แต่หนังสือที่เขาเขียนมาหลังจากนั้น มันก็จะ reflect ถึงชีวิตของเขาอยู่เสมออะ อย่างเช่นมีเล่มหนึ่งที่เขาเขียนเรื่อง เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กับคุณยายของเธอ แล้วปรากฏว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ตรงกับชีวิตหลานสาวกับคุณแม่โทวี่อ่ะ
อืม
เป็นความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้จริงๆอ่ะ เออ หรือพื้นที่แบบ Moomin วัลเล่หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ย มันก็คือเกาะที่เธอเคยไปตอนเด็กๆอ่ะ และต่อมามันคือเกาะที่เธอตัดสินใจไปอยู่ คือสุดท้ายตอนประมาณปีหกสี่อ่ะเขาก็เออทนไม่ไหวแหละ ความวุ่นวายความอะไรเงี้ย เลยไปซื้อบ้านอยู่เกาะห่างไกลมาก แล้วอยู่กับแฟนสองคน
เหมือนชีวิตเขาเหมือนกับที่การ์ตูนที่เขาเขียนอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> มันมาจากชีวิตเขาแล้วเขาก็ทำตัวเองให้เป็นเหมือนในการ์ตูน
ใช่ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการมั้ง คืออะไรรู้สึกว่ามันใสมากไงว่า เนี่ย ฉันต้องการชีวิตแบบเนี้ย ฉันเลยเขียนมาในการ์ตูนอะ
อืมแล้วสุดท้ายฉันก็ทำแบบนั้นจริงๆ <laughs> การ์ตูนคือฉันและฉันคือการ์ตูนอืม
ให้ทำงั้นจริงๆอะ ใช่ คือเธอรู้ป่าวว่าสิ่งที่พีคคือบ้านของโทวี่ที่เกาะอะคือไม่มีน้ำและไม่มีไฟฟ้านะจ๊ะ
ไม่มีไฟฟ้าอยู่ได้ไงอ่ะอ่ะ
แต่ว่าแฮปปี้มีความสุขมาก
อ่ะ
ไปเขียนหนังสือ ไปทำงาน
อืม
และก็นั่นแหละ แล้วคือหลังจากนั้นก็คือเลิกเขียน Moomin แล้วก็ กลับมาเขียนหนังสืออย่างจริงจัง คือไอการที่เขาเลิกเขียน Moomin มันก็คือทั้งสองอย่างแหละ คือนอกจากว่าเขาทนชื่อเสียงไม่ไหวแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแม่เขาเสีย และอย่างที่บอกว่า Moomin วัลเล่มันเป็นเรื่องครอบครัวของเขาอะ แล้วพอคนคนหนึ่งในครอบครัวจริงๆไม่อยู่แล้วอะ Moomin วัลเล่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วอะ
อืมก็อาจจะไม่มีเหตุผลที่จะต้องเขียนอีกแล้วเนอะเมื่อคนในครอบครัวหายไปหนึ่งคน
อืม มันก็เหมือนกับแบบมันหายไปบางอย่าง บางส่วนของชีวิตหรือบางส่วนของการ์ตูนมันหายไปบางอย่างอะ
อืม
จนเรารู้สึกว่าถ้าเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ มันอาจจะไม่ได้ มันอาจจะไม่ได้น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็ได้อะ มันคือความเศร้าในนั้นด้วยอะ คือสุดท้ายโทวี่ก็อย่างนี้แหละ ก็ โอเค Moomin ก็ยังคงโลดแล่นต่อไป แต่โทวี่ก็คือโอเคไม่ทำต่อแล้ว แล้วก็มาเขียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายเขามาเสียตอนปี สองพันหนึ่ง อายุ แปดสิบเจ็ด ปี และเขาก็ยังอยู่กับผู้หญิงคนเดิมนะ คือทูที่ และหลังจากนั้น เจ็ด ปีทูที่ถึงเสียตามไป แต่สิ่งที่เราอยากจะมาคุยกันวันนี้คือ เนี่ย ทั้งชีวิตของโทวี่อ่ะ เขาใช้ Moomin วัลเล่เพื่อที่จะสร้างโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมาที่เขาอยากจะอยู่อ่ะ แล้วมันคือการใช้ศิลปะเพื่อหลีกหนีความจริงหรือเปล่าสำหรับเธอ
ใช่นะสำหรับเรา
เธอเคยเห็นศิลปินที่หลีกหนีความจริงแบบอื่นบ้างไหมนอกจากนี้อ่ะ เธอมองว่ายังไงบ้าง
อืมก็เยอะแยะนะ แบบว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้าเสียใจหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ไประบายลงกับงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่างานของศิลปินส่วนใหญ่เหล่านั้นนะมันจะมี mood แห่งความแบบ dark dark อยู่ในนั้นนะที่เรารู้สึกนะ
อือฮึ
เออแต่ว่ากับ Moomin เนี่ยเราไม่เห็นนะอืมการหนีความจริงของเขาอะมันเหมือน twist โลกไปเลยอะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่สดใสสวยงาม
อืม
เราไม่ได้รู้สึกถึงความหม่นในนั้นอะถึงแม้ว่าต่อให้ในชีวิตจริงเขาอะมันจะมีความแบบเฮ้ยฉันไม่ไหวแล้วโลกนี้มันโหดร้ายจังเลยแต่เขาไม่ได้เอาความโหดร้ายนั้นนะไปลงกับงานเขาเลยอะมันมีแต่ความแบบ
อืม
happy สดใสอะไรเงี้ย
อืมมันเหมือน safe zone เนาะสำหรับเรา
อืม
เหมือนกับ Moomin Valley คือ safe zone อะคือโอเคโลกจะเป็นยังไงก็ตามแต่ที่แห่งเนี้ยคือโลกที่แบบปลอดภัยอะและมันน่าสนใจมากๆที่เออและในโลกนี้แหละที่ความเลวร้ายต่างๆของโลกมันมันมาไม่ถึงจริงๆอะอืมเราเลยมองว่า Moomin สำหรับเรามันเป็นมากกว่าหนังสือเด็กเนาะมันเป็น safe zone มันเป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงคนนึงสร้างขึ้นมาเพื่อหลบหนีความจริงที่โหดร้ายอะเพราะแบบเรารู้สึกว่าบางทีหลายๆอย่างคือความจริงมันโหดร้ายเกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้อะปัญหามันใหญ่เกินกว่าที่เราจะแก้ไขได้อะ
เออก็อาจจะอย่างนั้นปัญหาสงครามอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
สงครามหรืออย่างเรื่องแบบ แอล จี บี ที คิว ที่ที่ไม่ได้รับการยอมรับอะไรอย่างเงี้ยคือมันใหญ่เกินกว่าจะแก้ด้วยตัวคนเดียวอะและโอเคเราต้องสู้กันต่อไปแหละแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราสร้างโลกขึ้นมาหนึ่งโลกอย่างที่โทวี่ทำและไปอยู่กับมันบ้างในบางครั้งเพื่อให้เรายังรักษาแบบสุขภาพจิตตัวเองไว้ได้อะ <laughs> เรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืมสำหรับเราอะนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่งานแบบ Moomin อะก็ต้องมีอยู่ใช่คือบางทีเวลาที่เราเจออะไรที่มันแบบเครียดมากๆหรือทำให้เราแบบบั่นทอนสุขภาพจิตเรามากๆอะโลกของความสวยงามของหรือโลกของการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นที่ที่เราแบบว่าเฮ้ยขอแวบเข้าไปหน่อย
ใช่และเราเชื่อเหมือนกันว่า Moomin Valley ไม่ใช่ safe zone แค่สำหรับคุณโทวี่คนเดียวแต่มันคือ safe zone สำหรับเด็กหลายๆคนด้วยอะเราเลยรู้สึกว่านี่แหละคือความสำคัญและนี่แหละคือการต่อสู้ที่คุณโทวี่ให้ไว้กับพวกเราวันนี้ศิลปะการต่อสู้ก็ขอจบเท่านี้เนาะเราก็จะไปดู Moomin กันต่อไป
<laughs> น่ารัก
และซื้อ Moomin กันต่อไปแล้วก็อย่าลืมซื้อของลิขสิทธิ์นะคะ ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปแปะรูป Moomin ต่างๆหรือว่าแนะนำ Moomin ต่างๆแล้วก็รูปของคุณโทวี่ด้วยเนาะไว้ใน Artteller แล้วก็ไว้ในเพจ The Cloud ด้วยค่ะวันนี้ก็เตยภาสินีค่ะ
ปูเป้จุฑารัตน์ค่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ read the cloud dot co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ